มาแล้วก้องกังวานอ่ะละทีนี้ทีเดียว
โอ้โห เออ
เมื่อกี้ double ไปเพราะว่ามัน issue hot มากเลย hot issue คราวนี้เอาละ
เออ เนี่ยในเท
เนิบเนิบนับนาบหน่อย
ปที่พูดถึงเนี่ยนะ
ค่ะ
อาจารย์สุขุมบอกว่าจริงๆอาจารย์ก็คิดว่าตัวเองอยากจะเป็นหมอจำได้ไหม
ใช่ตั้งใจเรียนครอบครัวเป็นที่คาดหวังว่าอยากเรียนหมอ
แต่แล้วไปพิสูจน์ตัวเองปรากฏว่าไปสอบชีวะเขาเนี่ย
ตก
ได้แค่4 คะแนนเนี่ยนะไปไม่รอดแน่ถูกไหมครับวิชาที่มันเกี่ยวกับหมอจะต้องใช้เนี่ยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจไปเรียนรัฐศาสตร์ใช่ไหมฮะ
แล้วได้ดิบได้ดี
ก็คือ ก็แปลว่าเส้นชัยคนเราไม่จำเป็นว่าอยากจะไปเส้นนี้ ถึงเวลาปั๊บอาจจะต้องเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งถูกไหมฮะใช่ไหม
ถูกค่ะ การเปลี่ยนเป้าหมายหรือการไปถึงที่เป้าหมาย
อืม
โดยที่ไม่ตรงกับความคาดหวังของตระกูลเนี่ย
อืม อืม ใช่
จริงไหม
ใช่
มันคือความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งนะแต่ไม่ใช่การที่จะถูกซ้ำเติมนะ
ใช่
โอ้นี่เรียนหมอไม่ได้สิถึงต้องมาเรียนอันนี้ไม่จำเป็นเราอย่ามอง
เออไม่จำเป็น
เราอย่าตัดสินคนด้วยวิธีนี้เลย
ถูกไหมฮะ ก็มันไม่ใช่อ่ะเราเคยคุยในไวรัลเทปเราที่บอกว่าไอ้ปลาเนี่ยคุณอยากจะให้ปลามันปีนต้นไม้แต่มันก็ปีนไม่ได้
แล้วไม่ใช่ปลาโง่นะ ไม่ปลาไม่ได้โง่นะ
แต่ถ้าให้เขาว่ายบนท้องน้ำบนนั้นเนี่ยเขาเข้าสู่เส้นชัยได้แน่นอนถูกไหมครับ
พี่ไปเจอคลิปหนึ่ง
อืม
กาแฟดังตอนนี้มันกี่หมื่นสาขาทั่วโลกละ
โอ้
เคยเห็นยัง
ที่เป็นดวงดาวเหรอ อ๋อ
ที่เป็นสีเขียว
อ๋อสีเขียวนั่นแหละเออ
ปรากฏว่าก็เริ่มจากครอบครัวที่ยากจน
อื
แล้วก็ไปของานของานของานยอมไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเรียนรู้
ม เออ
ไปอยู่กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ก็ทำร้านกาแฟสำเร็จรูป
อ่า ใช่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 
แล้วประสบความสำเร็จ
ใช่
เข้าไปยอมเป็นผู้ดูแลเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นอะไรเพื่อจะเรียนรู้วิชาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นมา
เขาเรียกบาริสต้า
ผู้ผสมกาแฟ
เออ
เสร็จเรียบร้อยเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆของตัวเองสุดท้ายมีเงินก็ไป
เออ
ขอทำกิจกรรมเปิดร้านเล็กๆของตัวเองแต่ไม่ได้ชื่อนี้นะ
อ่า อ่า ใช่
เดิมเป็นชื่อของนักต่อสู้อะไรนะเพื่อความสำเร็จอะไรเงี้ย
โอ้ อ่า
ทำไปจากร้านเล็กร้านใหญ่สุดท้ายมีเงินพอที่จะไปซื้อร้านกาแฟของสามีภรรยาคู่นั้น
โอ้
แล้วจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาขยายฐานร้านของเขาเป็นกี่หมื่นสาขาทั่วโลก
โหเยอะเยอะมากเลยเนาะ โอ้โห
เราเป็นคนหนึ่งซึ่งเป็น ทาสกาแฟ
ใช่ ใช่ก็ต้องดื่มเข้าไป
รู้กันรู้กัน
ผมเองเนี่ยอาจารย์สุขุมพูดถึงว่าอยากจะเป็นหมอผมก็เคยเป็นอยากจะเป็นหมอตอนที่เรียนที่จุฬาเนี่ยนะ
จริงเหรอ
พอเอิญผมเข้าคณะวิทยาศาสตร์จุฬาได้
ใช่อ๋อมีเส้นทางมาชัดแล้วนี่ได้เนี่ย
เสร็จแล้วก็ ตอนนั้นก็ค่อยๆเข้ามาเนี่ยนะแล้วก็บอกว่าตอนนั้นเราก็ไม่พร้อมที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเท่าไหร่คือไม่ได้เตรียมตัวหรือว่าจะทำกิจกรรมเยอะ
ฮะ อือฮึ อือฮึ
ก็เอาอะคณะวิทยาศาสตร์เอาไปก่อน แล้วก็ไปติดทางด้านเชื้อเพลิงทางด้านเชื้อเพลิงนะเทคโนโลยีเชื้อเพลิงแต่อยากจะเป็นหมอ
อ่าฮะ อือฮึ
ก็เลยสุดท้ายก็เลยสอบเข้าหมอ ก็เลือกทันตแพทย์จุฬาสอบใหม่อะสอบใหม่
แล้ว
ติดทันตะ ปรากฏว่าติดทันตแพทย์จุฬานี่ดีใจมากถูกไหมทุกคนอยากได้
ใกล้ ความหวัง
ใกล้ความหวังทุกคนอยากจะได้นะ
อนาคตสุดหรู
แต่ปรากฏว่าเราดูแล้วเส้นทางนี้เราไปเอาชนะไม่ได้เหตุผลเพราะว่าเราไม่ได้มาทางหมอ
แล้วเราก็ไม่ค่อยชอบ
ถูกไหมฮะเราไม่ชอบเพราะว่าสุดท้ายปั๊บเราหวังจะเอาเงินอย่างเดียว
มันไม่ใช่และเราไม่ชอบเปลี่ยนเลย
ถูกต้อง สุดท้ายเปลี่ยนถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เคยเล่าในรายการสุดท้ายนี่
ก็กลับมาวิทยาศาสตร์ตามเดิม
ก็กลับวิทยาศาสตร์แล้วก็เข้ามาสู่เส้นทางของการเป็นนักพูดได้ถูกไหมครับ
จากการที่
ก็เพราะว่าพอการที่เรามาเรียนทางด้านเชื้อเพลิงเราก็เป็นผู้นักบรรยายเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงถูกไหมฮะ
โอ้โหมันผลักดัน
ถูกไหมฮะเราต้องหาเส้นทางไปสิ
ไปให้ได้ไปให้สู่เส้นทางที่เราถนัด
ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ
ที่ใช่และชอบ
เออ
นะคะคือครอบครัวก็มีส่วนแต่ไม่ใช่มีส่วนกดดัน
เออ ใช่
เป็นส่วนผลักดันและส่วนชี้นำ
ถูกต้อง
ครอบครัวนี่สำคัญมากเลยฐานแรกเลยที่จะทำให้เราก้าวขึ้นสู่บันไดขั้นต่อไปสู่ความสำเร็จได้
เออ อ้าวใช่ไหม
ถูกต้องพี่เนี่ยเคยอยากเป็น หมอเหมือนกัน
ฮะ
สุดท้ายพออยากเป็นหมอปั๊บเรียน คณิตศาสตร์ก็ตก
เออ
เรียนวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้เรื่องแต่เรียนศิลปศาสตร์นี่โดดเด่นมากเขียนกลอนแต่งกลอนชอบภาษาเลยคิดว่า
อ๋อ เออ
เอานะ สอบ entrance นี่เลือกวิชาภาษาทั้งหมดดีกว่า
อ๋อ
ความคิดที่เคยคิดว่าอยากเป็นหมอยุติ
อ่า
อยากเป็นครู เพราะ พอเป็นครูปั๊บมีโอกาสเป็นของหมอได้ ถึงแม้เราไม่ได้เป็นหมอแต่เราเป็นของหมอได้
เป็นของหมอก็คือได้หมอมาเป็นของเรา
อะไรทำนองนั้น <laughs> ความตั้งใจเปลี่ยน เพราะเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยถนัดและชอบทางไหนก็เลย้ใช่ทางนั้นแล้วมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้
เออ โอ
ลักเล็กขโมยน้อยเขาเรียกว่าอะไรนะครูพักลักจำ
อ่า
พอมีชื่อเสียงขึ้นมาปั๊บในทางรำก็ศิลปะอีกไง
โอ
ก็ได้รับ้เชิญไปพูดกับนักพูดหลายเวทีก็เก็บเกี่ยวของสิ่งเหล่านั้นของแต่ละท่านมา
เออ เออ
ใส่ในตัวเราฝึกฝนปรับปรุงพัฒนาแก้ไข
อืม
นี่คือเส้นทางของการจะก้าวไปสู่นักพูดที่ ประสบความสำเร็จได้เห็นไหมคะในที่สุดเราก็มาเจอกันบนเส้นทางสายนี้
เออแต่พี่แอร์ก็เก่งมากตัวเองอยากจะเป็นหมอแต่แล้วไม่ได้เป็นแต่สุดท้ายก็ลืมไปว่าเออเรามีลูกอยากกันได้เลยก็ให้ลูกเราเป็นหมอถูกไหมครับ
อยากเป็นหมอไม่ได้เป็น ถูกต้อง
ใช่ไหม
ยัดเยียดความที่อยากเป็นนะแล้วพร้อมใจกันสองตระกูลเลยเป็นหมอเถอะลูกนะ
อันนี้คือสุดยอด เออ เออ
คุณย่านะคุณย่าบอกเป็นเข้าต้องเข้าหมอเป็นหลานชายคนโต
เออ เออ เออ
โอ้โหกดดันมากลูกก็พยายามทำทุกอย่าง
เออ
พอเข้าไปได้ปั๊บคุณย่าซื้อรถให้
โอ้โห
โอ้โหเด็กหนุ่มไฟแรง
อันนี้แรงจูงใจแรงจูงใจ
ถูกคุณย่าซื้อรถให้
เออ
สุดท้ายแม่บอกยอมไม่ได้
เอ๊ะเขาบอกรถครั้งแรกรถที่ลูกได้นี่เป็นรถนิสสันอะไรได้กล่าวใช่ไหมฮะ
เป็นอะไรจำไม่ได้แล้วลืม
เหรอ
แต่แม่ต้องใหญ่กว่าแม่ซื้อผ้าคลุมรถให้ ชัยชนะสู่ความสำเร็จ
โอ้โห
ได้หมออยู่ในครอบครัวเห็นหรือเปล่า
แต่ลูก ไอ้ คุณพ่อของคุณแม่ก็ใหญ่กว่าเพราะคุณพ่อแม่สร้างโรงรถให้
โอ
ให้ญ่กว่า
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยแต่ลูกไม่เอารถเข้าจอดในโรงรถ เพราะแม่ครอบครองเสร็จเรียบร้อย ลูกได้ผ้าคลุมรถอย่างภาคภูมิใจเพราะรถก็ไม่เลอะ
เออ
เห็นไหม
แต่ มีบางคน
นี่แหละศักยภาพของความเป็นแม่
มีคนก็ไปหาหมอมีผู้ชายคนนึงไปหาหมอนะ
อ้าวเหรอ
หมอก็บอก
ป่วยเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าไปอะไรไม่รู้ปรากฏว่าหมอก็สั่งว่าเอางี้ก็เรียกมาคุยบอกอันนี้นะ หมอคำแนะนำเลยนะอันนี้เป็นคำแนะนำของหมอที่เคร่งครัดจะต้องทำเลยนะ
ค่ะ
ประการที่หนึ่งคือหมอแนะนำว่าคุณไม่ควรเข้าฟิตเนสที่ออกกำลังกาย
ทำไมอ่ะแสดงว่า
ซึ่ง มันก็งงเหมือนกันนะคนไข้ก็งงเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับสุขภาพไม่ได้เหรอ
สุขภาพนะคือเข้าฟิตเนสไม่ควรเข้า
หนึ่งละ
แล้วก็ไม่ควรขับรถ
โอ้โห
แล้วโดยเฉพาะยิ่งพวกรถหรูทั้งหลายเนี่ย
สอง ห้ามเด็ดขาดเหรอ
นะ พวกรถหรูพวก BM พวกอะไรต่างๆนี้ไม่ควรขับ คือไม่อย่างเก่งก็มักไปหาแท็กซี่ไปเดินทางด้วยแท็กซี่หรือไม่ก็รถเมล์
โอ้น่ากลัว อ๋อไม่ให้ทำอะไรด้วยตัวเองเลย
ไม่ควร
ตายจริง
แล้วอาหารนี่อย่าไปกินในพวกของแพง
อ๋อแสลงโลก
ๆมันไม่ได้ทั้งนั้นในพวกอะไรหอยนางรมหอยเป๋าฮื้อพวกนี้ไม่ควรเลยไอ้กุ้งมังกรอะไรทั้งหลายนี่ไม่ควรเลยเด็ดขาด
หอยเป๋าฮื้อ ฉลามกระโดดกำแพงพระเขย่งอะไรทั้งหลายนี่ไม่ได้
ไม่ควร แล้วไอ้พวกเหล้าดีๆทั้งหลายเนี่ยนะ
แบรนด์ดังๆ
ไม่ได้มันเด็ดขาดเลยอะไรทั้งหลายเนี่ยนะที่มันหมักมาหลายปีทั้งหลายนี้ไม่ควรเด็ดขาด
ชาโดเน่ ชาโดเน่ โอ้ย
ปรากฏคนไข้ก็งงโอ้หมอ
ทำไมรู้
ไม่ใช่รู้หมอทำขนาดนี้เชียวเหรอ
โอ้
ทำจริงๆครับหมอที่หมอห้ามผมเยอะแยะมากมายเนี่ย ผมเป็นอะไรเหรอครับหมอ
ฮะ
หมอบอกคุณเป็นผู้มีรายได้น้อย
อปาโท
นะ เพราะนั้นที่หมอแนะนำคุณก็คือ <laughs> คุณเป็นผู้มีรายได้น้อยคุณไม่ควรไปทำอย่างที่หมอแนะนำบอกตรงนี้ถูกไหม
พะเหยอ <laughs> อย่าพะเหยอเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นคุณจะไปเส้นชัยไปจะอะไรที่ไหนกันแล้วแต่คุณต้องรู้ว่าคุณกำลังวิ่งอยู่ในเส้นไหน
โลกอย่าพะเหยอ ถูกต้องนี่ไงอาจารย์พูดคำนี้โอ้พี่สะกิดใจเลยคุณต้องรู้ว่าลู่ของคุณหรือเส้นทางของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน
ถูกไหม ใช่
อย่าวิ่งสเปะสปะไปก้าวก่ายเส้นทางคนอื่น
เออ
ไปขัดขวางไปเป็นอุปสรรคไปบล็อกเขา
เออ
หรือไม่อีกทีก็ ไปวิ่งเต้น
เออซึ่งมันไม่ถูก่ไง
วิ งข้ามลู่ก็ไม่เอา
เออ
วิ่งเต้นก็ไม่เอาเพราะมันจะไปไม่ถึงไหนเลยเพราะต้องขุดวิ่งแล้วก็เต้นวิ่งแล้วก็เต้นอยู่แถวนั้น
เออ อ่าฮะ
จริงมันอาจจะได้มาในสิ่งที่คุณต้องการแต่มันชั่วครู่นะ
ใช่ถูกต้อง
ชั่วครู่ชั่วยามรักษาไม่ได้ยาวนานนะ
เออ เออ
แล้วมันอันตรายรอบข้างที่เกิดขึ้นด้วย
ถูกต้อง
ในขณะที่คุณวิ่งเต้นอ้ออีกอันหนึ่ง
เออ เออ
วิ่งข้ามหัวโอ้
ไม่ใช่วิ่งข้ามรั้วนะ วิ่งข้ามหัวคน
วิ่งข้ามหัวโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากเลยนะ
เออ น่ากลัว
น่ากลัวสารพัดนะคะที่เราพูดกันขึ้นมาเนี่ย
เออเออ
เราคิดว่าเราไม่เคยเห็นในสังคมนี้นะ
เออ
เราอยากเกิดขึ้นในสังคมนี้ด้วยกันแล้วกันเนาะ
เออ
จริงไหมอาจารย์ว่า
จริงคือหัวคนไม่ใช่หัวหลักหัวต่อที่เราข้ามไปแล้วมันไม่รู้สึกอะไร
แล้วเขามีอะไรอีกนะที่โบราณเขาเรียกอะไรนะ ลิงอะไรนะลิงจับหลักเหรอ
อ๋อเป็นลิงจับหลักไม่แน่นอนนะ
ไม่แน่นอน
เออไม้หลักปักขี้เลนเออ
คนนี้ดังใช่ไหม
จับคนนั้นทีจับคนนี้ทีไปเรื่อย
เข้าไป วิ่งเต้นก่อนนะวิ่งเต้นเข้าไป
เอ อรู้ว่าจะไปจับอะไร
เสร็จเรียบร้อยอ้าวกระโดดข้ามรั้วไปละอ้าวไปอีกเหนื่อยไม่จบนะคะ
นะ เออ
เหนื่อยไม่จบ
มาถึงสุดท้ายแล้ว
ทีนี้เราต้องจบละ ชีวิตของคนเราเนี่ยที่มีโจทย์เยอะๆเนี่ย ไม่ใช่เรื่องการสูญเปล่าเลยมันไม่ใช่เรื่องเปล่าประโยชน์นะขอเตือนขอบอกไว้เลยเพราะว่าเป็นชีวิตที่กำลังให้ความแข็งแกร่งทางสติปัญญากับคนคนนั้นอย่าท้อแท้กับโจทย์ที่ประดังเข้ามาในชีวิตของเรา สติปัญญาคือยาบำรุงของคนฉลาด ในขณะที่ความเกรี้ยวกราดคือยาพิษที่ทำลายชีวิตของคนหลงตัวเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ